Can you see me?
เธอเห็นฉันหรือเปล่า
Hello?
สวัสดี
Can you find me?
เธอสามารถหาฉันได้ไหม
Can you find me?
หาฉันเจอหรือเปล่า
I'm here.
ฉันอยู่ที่นี่ไง
Behind you, look.
ข้างหลังเธอไงดูสิ
Behind you.
ข้างหลังเธอ
I'm behind you.
ฉันอยู่ข้างหลังเธอ เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าฮะ หวังว่าทุกคนสบายดีกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับ mod นี้นะครับ เป็น mod ที่มีชื่อว่า Omnipresent V2 หรือว่าเวอร์ชันที่ 2 นะครับ The Executable Entourage ซึ่ง Omnipresent เนี่ยมันแปลว่าการที่มีอยู่ไปทั่วนะฮะ หรือว่ามีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งนะครับ น่าจะหมายความว่าไม่ว่า boyfriend หรือ girlfriend จะไปที่ไหนนะฮะ เขาก็จะเจอเจ้า Sonic.exe แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยตามหลอกหลอนไปทั่วนะฮะ ดูตรงหน้าไอคอนก็เห็นแล้วนะฮะ พวกมันนี่อยู่ไปทั่วจริงๆ แล้วก็มากันครบแก๊งเลยนะ เอาว่ามาเช่นเคยนะครับถ้าชอบอะไรแบบนี้ดูจนจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AMB นะฮะ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่พลนะครับ อย่าลืมมาพูดคุยทักทายกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้การตามหลอกหลอนของเจ้า Sonic.exe ที่มีอยู่ไปทั่วทุกหนทุกแห่งเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ไป พี่ชอบสังกีนะเมื่อกี้หน้าตาตลกดี แล้วก็อันนี้เฮ้ยมันเป็นเอามาจิน Sonic มาอยู่ที่หน้าเมนูนะฮะ เดี๋ยวขอแวะไปดูหน้า option กันก่อนนะครับ โอเค option กันเป็นแบบปกตินะฮะ เดี๋ยวกด down scroll ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เราไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะ เฮ้ย มันมี Easter egg หน้าเมนูนี่หว่า เดี๋ยวลองกดเข้า option อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลองกดออกมาดูซิ เฮ้ย กดขึ้นกดลงกดซ้ายกดขวาเป็นท่าทางของตัวละครนะ เฮ้ยเขาเขียน mechanic ตรงหน้านี้ได้ดีนะครับเนี่ย มาค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไป Story Mode กันเลยนะฮะ ซึ่งสำหรับ week แรกนี้ Omnipresent 14 นาทีของนรกเนี่ยพี่เล่นไปแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ ทีนี้สำหรับ V2 หรือเวอร์ชันที่ 2 เรามาด้านล่างนะครับ มันจะมี week ที่มีชื่อว่า Quadruple Quarrel นะฮะ This time is only 10 minutes but it's like 5x harder ซึ่งด่านเนี่ยเขาตั้งว่าครั้งนี้นะฮะ เป็นเพลงเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น เพราะว่า week แรกเนี่ยมันเป็นเพลง 14 นาทีไง เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า week เนี้ยมันเป็นเพลงที่มีเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่ว่าครั้งนี้ความยากเนี่ยคูณ 5 เท่าเข้าไปนะฮะโอ้โหเอาจริงดิอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ ระดับ hard ไป พร้อมยังพร้อมยัง
3, 2, 1.
มาตัวแรกมาแล้วนะฮะ เอาว่ะ Sonic.exe นะครับ mod นี้มีการกระแทกหน้าจอบ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นระวังมึนหัวกันด้วยนะครับ ลูกศรเร็วใช้ได้นะเนี่ย ถ้ามีแจ็คโน้ตมาจะยากแน่เลย โอ้นั่นไง เกือบพลาดนะแจ็คโน้ต โอเคทันอยู่ทันอยู่ มา เออได้ เฮ้ยมันดีอันนี้ สนุกดีนะ มา เออ โอ้โห เกือบพลาด เฮ้ยเป็นตัวเอาว่า tails มาต่อนะฮะ tails.exe อย่างหลอนเลยมือขาดซะด้วย โอ้แจ็คโน้ตเยอะ เอาอ่ะกลับมาตัวเดิมนะฮะ มันเหมือนแบบแทนที่กันเลยนะสิงร่างกันแล้วกันโอ้โอ้โอ้ โอ้ยพลาดตัวหนึ่งจนได้เสียดายจังเลยเฮ้ยคราวนี้มา2ตัวเลยเหรอเอาว่ะ 2v1 แล้วนะครับมาโอ้โหมันช็อตหน้าจอ ตอนที่ช็อตหน้าจอนี้แบบเกือบพลาดนะ โอ้โหพลาดไปอีกหนึ่งตัวละเสียดายจัง มา เอ้ยฝั่งเรามีนักเคิลอ่ะ <laughs> 2v2 โอ้ มา โอ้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 ยตกใจเดี๋ยว พลาดดิครับอยู่ดีๆสลับไปฝั่งซ้าย มา นักเคิลหักหลังเรานะฮะ อ๋อคราวนี้กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนแบบแค่คุยกันเฉยๆว่าเอาไงดี <laughs> กลับมา 1v1 กับ Sonic เย้เอาซังกี้ก็มากับเขาอ่ะ <laughs> เอาซีเรียลไหมซังกี้บอก จัดไป พี่ชอบการออกแบบของตัวซังกี้เขามากเลยนะมันดูกวนดิ เย้ โดยเฉพาะตอนที่แบบมือหมุน แอบตื่นเต้นนะเนี่ยมอดนี้ ช็อตหน้าจอไม่ชอบเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มาเป็น tails อีกเวอร์ชั่นเหรอ tails ยืนเฉยๆนี่น่ากลัวนะเอาจริงๆดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย tails ดึงโอ้โห tails เวอร์ชันนี้น่ากลัวมากเลย <laughs> แต่ว่าสวยดีนะ เอ้ยหายไปแล้วเหลือแต่ Sonic ผ่านมาครึ่งเพลงแล้วนะครับ นี่แค่ครึ่งเพลงนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วนะ Sonic เวอร์ชัน Beast นะฮะ เอาอ่ะ มา ได้ เอ้ยซังกี้ ที่เงียบไม่ใช่เลยตั้งสมาธินิดนึงนะลูกศรมันเร็วมากมา เอ้ยเอ็กแมนก็มากับเขาด้วยเหรอ เอาอ่ะ สมกับชื่อ mod Omnipresent เลยนะฮะ มันอยู่ไปทั่วทุกแห่งหนแห่งเอ้ยอะไรวะมันอยู่ไปทั่วทุกแห่งหนเลยนะครับมา เอ้ย จัดมา ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เย้ เอ็กแมนนี่ไอคอนน่ากลัวสุดละมันดูโอ้โหหลอนมาก มา เย้ ว้าว เอ้ย เอ้ยช่วงนี้เพราะดีนะ จัดมา รัวจัด โอ้โหลูกศรเร็ว โอ้โห เฮ้ยเอ็กแมนโหดนะเนี่ย สมาธิสมาธิ โอ้ my god พี่ว่าช่วงเอ็กแมนนี่ยากสุดละ จัดมา โอเคกลับมาเป็นเวอร์ชัน Beast พี่ก็ชอบมุมมองนี้มุมมองนี้มันเจ๋งดี แจ็คโน้ตนี่มันโหดจริงๆ โอ้โห10 นาทีเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆ เชื่อแล้วนะว่ายากขึ้น5 เท่า กลับมาเป็นเจ้า tails สุดหลอนนะฮะ รัวจัด tails มา เอ้ยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นซังกี้นะฮะ ด้านซ้ายบนได้อาชิเมนเลยไม่รู้ไม่มองเลยนะ <laughs> ลูกศรเยอะ มาดิครับ โอ้โห โอ้เนี่ยมันชอบดับจอเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นบีสนะฮะ โอเค20 วิสุดท้ายมา จะมาปิดใช่ไหมเจ้าบี Sonic เอ้ยเอาอะ เอ้ยมันมาก โอ้โห first try หรือว่าการเล่นครั้งแรกของพี่พี่พลาดไปทั้งหมด34ตัวนะฮะ น้องๆลองไปเล่นกันดูนะฮะแล้วก็มาแชร์กันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับอันนี้เขามีความลับนะฮะเขาบอกว่ายินดีด้วยนะคุณได้ทำการเอาชนะอีกครั้งแล้วนะครับนี่ดูเหมือนว่าคุณน่าจะค่อนข้างภูมิใจในตัวเองเลยนะแต่ว่าเราพูดคุยกันเล็กน้อยพอแล้วนายมาที่นี่ด้วยเหตุผลหนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือความลับ ลึกๆแล้วเนี่ยนายก็คงจะรู้นะถึงคำตอบนายเพียงแค่ต้องคิดถึงและจินตนาการถึงความเป็นไปได้ทั้งหมดฉันหวังว่านายคงมีดวงวิญญาณที่สนุกนะและหวังว่านายคงจะเก็บรักษามันไว้ได้นะ <laughs> สังเกตดูดีๆนะฮะมันมีตัวสีแดงใช่ไหมพี่ไม่รู้นะว่า secret ของเขาคืออะไรแต่ให้เดา ตัว K ตัว O ตัว N แล้วก็ตัว A ตัว M ตัว I นะฮะ K O N A M I โคนามิเหรอแล้วก็เขา mark คำว่าวิญญาณนะฮะอาจจะเป็นโค้ดลับหรือเปล่าโคนามิ soul เดี๋ยวเราลองกด enter ไปกันก่อนนะครับทีนี้ยังไม่รู้นะฮะว่าโค้ดลับเนี่ยเอาไปใช้ที่ไหนแต่เอาเป็นว่าเราลองพิมพ์ตรงนี้ดูก็ไม่มีอะไรนี่นะ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ หน้าเมนูนะฮะ และทางผู้จัดทำเห็นเขาให้โค้ดลับไว้นะว่าให้กด ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A Enter นะครับ มีอะไรอะ ทำไมค้างเอามาละเฮ้ย
Can you see me?
เธอเห็นฉันหรือเปล่า
Hello?
สวัสดี
Can you
เธอสามารถหาฉันได้ไหม
find me?
หาฉันเจอหรือเปล่า
I'm here.
ฉันอยู่ที่นี่ไง
Behind you, look.
ข้างหลังเธอไงดูสิ
Behind you.
ข้างหลังเธอ ฉันอยู่ข้างหลังเธอ เฮ้ย นี่มันเป็นเวอร์ชั่นแบบไอ้ที่มันอยู่ที่โลโก้นี่แน่ เฮ้ยทำดีทำดี
Don't you run away.
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้อีกอารมณ์ดีนะคือของเขาลูกศรขึ้นใช่ไหมของเราลูกศรลงอะแต่ว่าอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะเห็นไหม เออ เฮ้ยอะไรอะมีซูมเข้าไปด้วย อย่านะ เอ้ย เอ้ยแล้วหลอดเลือดเราอยู่ด้านขวานะฮะเฮ้ยสวยดีสวยดี เออ มา เอ้ยดีดีดีสวยสวย เอ้ยมีการเอียงลูกศรเบาๆด้วย จัดไป ซูมเข้าไปอีกแล้วนะ เอาอะเสียงยังหลอน เอ้ยตัดฉากสวยมาก จัดไป โอ้โหเขากลับลูกศรให้เรางงเล่นนะฮะ คือถ้าเกิดหมุนลูกศรยังโอเคนะขอแค่อย่างเดียวขออย่าสลับตำแหน่งลูกศรกัน <laughs> จัดมา สวย โอ้ยพลาดเลย จัดมา เฮ้ย เดี๋ยว มีการเปลี่ยนเป็นหลอดกิบลิชนะฮะเอาว่ะ สุดยอด เอ้ยเซอร์ไพรส์ ตอนนี้สวยดีนะ เฮ้ยทำดีมากมา เอ้ยชอบตอนนี้ตอนที่มันแบบชูนิ้ว กลับไปเป็นแบบเดิมนะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาเขียนว่าชื่อหลอดเซ็กนะ <laughs> คิดได้ไงวะ กลับมาเป็นหลอดกิบบลิชนะฮะ แล้วก็หลอดเซ็ก เอกลักษณ์ดีมากนะ mod นี้ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยซูมเอาอย่างสวย อันนี้แบบลองจินตนาการตามนะเหมือนแบบเราถูกผลักออกมาอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ คือเรารอดแล้วใช่ไหมหรือเราตายแล้ว <laughs> ก็ลองคิดกันต่อดูนะฮะเพลงนี้มันคือเพลงที่ชื่อว่า Soul หรือวิญญาณนะฮะแล้วตอนจบของเพลงหลักของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเรามีวิญญาณที่สนุกหรือเปล่า แล้วหวังว่าวิญญาณของแกจะยังคงอยู่ได้นะแสดงว่าเพลงเมื่อกี้อารมณ์แบบเหมือนเขาจะมากลืนกินวิญญาณเรานะฮะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้คอนเซปต์ดีนะ mod นี้ เอ้ย Boyfriend Feedway เอาว่ะ มาดิครับ มีท่าให้ดูนะฮะเอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ mod นี้ Omnipresent V2 The Executable Entourage การที่มีอยู่ไปทุกหนทุกแห่งของเหล่าครอบครัว Sonic.exe นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ท้าทายแล้วก็สนุกเอามากๆนะฮะแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าผู้จัดทำค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดได้อย่างดีเลยล่ะแล้วก็มีเพลงลับมาให้เราเล่นกันด้วยนะครับถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะฮะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันเช่นเคยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ